สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ซึ่งสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้น 14,900 คนค่ะ จำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศ 14,708 คน ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ 192 คนค่ะ ผู้ป่วยสะสม 384,792 คนค่ะ หายป่วยกลับบ้านแล้วนะคะ 9,810 คน หายป่วยสะสม 287,338 คนค่ะสำหรับผู้ป่วยกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ 129,933 คนค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบผู้เสียชีวิตนะคะ 26 คนค่ะ ซึ่งการฉีดวัคซีนนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะทำให้ผู้ที่ได้รับการติดเชื้อนะคะ สามารถที่จะหายกลับมาอย่างเร็วขึ้นค่ะบรรเทาอาการการติดเชื้อที่รุนแรงได้ค่ะโดยวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ของจังหวัดกาญจนบุรีและการบริโภคอาหารให้ปลอดภัย เราจะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลกิจนะคะ ท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเชิญท่านนายแพทย์มาค่ะ อยากรู้เรื่องของวัคซีนค่ะ ซึ่งขณะนี้เองสถานการณ์วัคซีนโควิด -19 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะอยากทราบว่าทางจังหวัดกาญจนบุรีมีการบริหารจัดการอย่างไรค่ะ
ครับก็ ของกาญจนบุรีเนี่ย ณ <coughs> วันนี้นี่เป็นพื้นที่สีฟ้า ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวรวมทั้งมาตรการป้องกันการโควิดต่างๆเนี่ยก็จะน้อยกว่าพื้นที่สีอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของเราก็คือการระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดตอนนี้เราคงต้องยอมรับว่า เครื่องมือเดียวที่เรามีที่ดีที่สุดคือวัคซีน
ค่ะ
มันสามารถทำให้คน ที่ติดเชื้อเนี่ยไม่ตายได้เพราะฉะนั้น คนที่ตายที่จังหวัดกาญจนบุรีเจอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ประชาชนสามารถเลือกได้เลยเหรอคะว่าเขาต้องการรับวัคซีนชนิดไหน
ครับวันนี้วัคซีนที่มีอยู่ในมือเนี่ย เพียง
ค่ะ
พอสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้น ประชาชนที่ ที่มีความรู้เขาก็จะศึกษาดูว่าวัคซีนชนิดไหนเหมาะกับเขา
ค่ะ
แล้วก็เราก็พยายามที่จะ available มากที่สุด
ค่ะ
ให้เขาเลือกได้เลย
ค่ะ
อยากให้ฉีดมากกว่าไม่ได้อยากให้ไม่ฉีด เพราะฉะนั้นถ้าเขาเลือกอยากเลือกเลือกเลย
อืม
แล้วก็ฉีดตามที่เขาเลือก
ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ณวันนี้เองเนี่ยตัวเลขมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
จะต้องมีการดูแลตัวเองอย่างไรคะให้ผ่านภาวะนี้ไป
ก็วันนี้เรายังสนใจเรื่องโควิดอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคน ตระหนักคืออย่ากังวลจนเกินเหตุ มาตรการต่างๆที่ทางสาธารณสุขได้กำหนดไว้เนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สิ่งที่อยากฝากทุกคนก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับ ถ้ายิ่งได้เยอะได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดี
วันนี้นะคะต้องขอบคุณนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะและช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ